สวัสดีนะคะ พี่น้องค่ะก็มาพบเจอกันแล้วนะคะ ในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ วันนี้ก็นำมาให้รับชมอกเหรียญเป็นเหรียญสามปอโซ่นะคะ ก็ราคาสองบาทนะคะเหรียญราคาสองบาท ปอโซ่เรกก็ อ้าอยากเหมือนกันนะคะสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ไม่ต้องปลิกไปปลิกมาอยู่แล้ว ต่อไปสี่สิบเก้านะคะสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าก็ด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ราคาก็สองบาท ต่อไป เหรียญสุดท้ายของอาอยากว่าเปื่อนคือสองพันห้าร้อย ห้าสิบนะคะ ก็ด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็ เกือบจะไม่ต้องเอ่ยเลยนะคะ คือเป็นรูป ของพ่อหลวงรอเก้าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ แต้วบนนะคะ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้าหรือห้าสิบ ข้างล่างก็สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบนะคะ จำได้ว่าในช่วงที่สะสมเหรียญใหม่ๆนะคะ ลุ้นกันอย่างแรงนะคะ อยากเก็บให้ได้ แต่ตอนนั้นหาไม่ได้นะคะ ปิกไปปิกมานะคะ เพราะว่าพอเปลี่ยนสองบาทก็รีบเก็บไว้นะคะ เพราะว่าตอนนั้นสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนั้นก็ พบเรื่อยๆสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าก็พบเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าพอโซ่ที่ รุ่นก็คือสองพันห้าร้อยห้าสิบไม่ค่อยพบเชื้อสักเท่าไรจนถึงณปัจจุบันนะสองพันห้าร้อยห้าสิบก็ยังง่ายยากถ้าตีเป็นราคาถามว่าอันไหนแพงว่าเปื่อนก็ต้องสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ เพราะเป็นสีเงินสีเงินนี้หายากนะคะ แต่สำหรับสีทองตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเป็นต้นไปคือห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ก็หายากเหมือนกันนะคะว่างอีเก้า เอ่อ ในสิ่งที่เราต้องการสักเหรียญนะคะ มันก็ยากแต่ว่าก็ยังง่ายว่าสีเงินนะคะ สีเงินนี้ ถ้าว่าใครยังเก็บไม่ครบพอโซ่ก็เก็บไว้นะคะ ถ้าตามว่าแป้งว่าสีทองไม้ก็ยอมแป้งว่าอยู่แล้วนะคะสีเงิน ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมช่องอื่นเขาก็นำมาลงคลิปกัน เยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่า ช่องนี้ก็เป็นพิเศษแล้วนะคะ ก็มารับชมกันแล้ว ดูแล้วก็มีรอยปากการอยอะไรที่เขาเขียนเพราะว่าจะลงกับเหรียญอื่นนะคะ บางที ขนาดเต่าๆกันก็ลงได้นะคะ สำหรับช่องเหรียญของเราก็ว่างก็ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจสม่ำเสมอนะคะพอลงเหรียญก็ก้าวมาดูเข้ามาให้กำลังใจ ปลื้มใจมากเลยนะคะคนทำคลิปก็ บายใจเพราะว่าช่องยังเป็นช่องเล็กๆเลยนะคะ ไม่เหมือนกับช่องเพื่อนก็ติดตามเป็น ปันเป็นเบิ้นเป็นเส้นนะคะ แต่จองนี่ว่างอีตึงปันไม่รู้นานสักเท่าไรนะคะ แล้วก็ ชั่วโมงสำคัญนะคะเพราะบางคนก้าวไปเล่ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ไม่ได้ยอดวิวนะคะ ไม่ได้ยอดที่เข้ารับชม ถ้าท่านอยากให้ได้ยอดวิว ส่งสร้างเด่นใจกันก็กดดูให้เกินหนึ่งนาทีนะคะก็จึงจะนับเป็นหนึ่งยอดวิวนะคะก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ จะมีเหรียญนำมาให้ทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ